สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ 17 กันยายน 2566 คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กแน่ด้วยครับผม พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนแมนยูเฮาครับผมแพ้ไปอย่างราบคาบนะครับท้อใจนะครับผมก็คือว่าครับผมกีฬาเนาะพี่น้องเนาะก็มีแพ้มีชนะจังไดก็เชียร์ทีมฮักเฮาต่อไปนะครับผมก็คือเก่าครับผมตามธรรมเนียมบ่าวแท็กก็สิมาชำแหละหลังเกมมาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะประเด็นแรกครับผมไบรตันหรือบาร์เซโลนาเนาะเกมนี้หลายคนที่ติดตามรับชมไบรตันก็คงทราบกันดีว่าวิธีการเล่นที่เน้นครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่คู่แข่งอย่างดุดันแต่ก็ยอมรับว่าก็บ่คิดเหมือนกันว่าจะโหดได้ขนาดนี้ชนิดที่เรียกได้ว่าเปิดคลินิกสอนบอลให้นักเตะแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยการเล่นลิงชิงบอลรับส่งบอลไปมาเคาะเท้าสู้เท้าได้อย่างแม่นยำไร้ที่ติและที่สำคัญคือการเล่นทุกคนแบบบ่มีการเตะทิ้งเตะขว้างให้เห็นเลยแม้เทื่อเดียวแม้แข้งปีศาจแดงจะพยายามไล่บีบแล้วก็ตามพลพรรคนกนางนวลก็บ่ตื่นเต้นตกใจแม้แต่น้อยแกะเพสซิ่งตามช่องออกได้แบบง่ายๆแทบทุกเทื่อนะครับพี่น้องเนาะเห็นแบบนี้แล้วก็อดถึงตายการเล่นของบาร์เซโลนาที่ยุคตอนช่วงที่ไปคุ้มบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีครับเมื่อคืนเล่นโอ้โหไบรตันเล่นปานบ่าวแท็กบ่อยากเว้าหยังไรครับผมเว้าไรเฮาก็เป็นคนฮักแมนยูเนาะเจ็บใจซื่อเนาะพี่น้องเนาะประเด็นต่อมาครับผมออกหรือบ่ออกคำถามนี่บ่ได้หมายถึงเทนฮากเด้อพี่น้องเด้อแต่หมายถึงอีกหนึ่งจังหวะเจ้าปัญหาในเกมที่แมนยูสามารถส่งบอลเข้ากดตะข่ายได้ยิงจอๆของราสมุนห้อยรุ่นแต่สุดท้ายถูกดึงกลับพอ VAR แจ้งว่าบอลออกหลังไปก่อนแล้วซึ่งหากดูจากภาพช้ามันก็ตอบยากครับพี่น้องเพราะบ่มีกล้องจากมุมบนให้ดูบางที่บอลอาจจะมีส่วนที่ทับเส้นอยู่ก็ได้ซึ่งหากลูกนั้นเป็นประตูเกมอาจจะบ่จบลงแบบย่อยยับขนาดนี้อย่างแน่นอนก็คือว่าอีหลีครับเว้าตรงๆเลยเนาะแมนยูเฮานี่ช่วงแรกเล่นดีแห้งครับครึ่งชั่วโมงแรกโหบุกแหลกเลยพับสนามบุกเนาะแต่ว่าครับผมแรชฟอร์ดบ่สามารถเปลี่ยนโอกาสทั้งหลายแลที่แรชฟอร์ดยิงเปลี่ยนเป็นประตูบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าสมมุติว่าลูกนั้นที่ห้อยรุ่นยิงเข้าถ้าเป็นประตูเกมอาจจะบ่ออกมาแนวนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือถ้าแรชฟอร์ดยิงเข้าได้จักประตูกะสิบ่เละขนาดนี้เนาะครับเนาะรูปเกมอาจสิเปลี่ยนไปได้ส่วนประเด็นต่อมาครับผมไบรตันโตสำรองที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพก่อนเกมหากแฟนๆแมนยูผู้ใดได้ติดตามรับชมไบรตันก็ทราบดีว่า 11 ตัวเล่นตัวจริงชุดนี้บ่ใช่ชุดใหญ่ที่เดอะแซบี้ใส่งานตั้งแต่เริ่มฤดูกาล นับตั้งแต่ผู้รักษาประตูยังกองหน้าที่เปลี่ยนมากถึง 6 ตำแหน่งจากเกมนัดก่อน ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าการที่พวกเขาต้องการพักตัวหลักไว้ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกกลางสัปดาห์แต่ทำแบบนี้มันก็ดูถูกกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะส่งตัวสำรองมาโอแท็กฟอร์ดของเฮาแถมยังโชว์ฟอร์มในการเล่นลิงชิงบอลกันแบบชิวๆมาตรฐานเขาสูงอีหลีแม้แต่ทีมชุด 2 ก็ยังเล่นในเนียนตาบ่ต่างกับทีมชุดหลักแถมยังกลับไปด้วยคว้า3คะแนนแบบไร้ข้อกังขาพร้อมกับคำยกย่อแม้แต่แฟนบอลของปีศาจเองก็พร้อมคารวะบ่าวแท็กผู้หนึ่งครับผมยอมครับผมไบรตันเล่นดีอีหลีครับเมื่อคืนนี้นอกก็ต้องยอมรับว่าเฮาสู้บ่ได้อีหลีนะครับผมประเด็นต่อมาครับผมบอลซูเปอร์สตาร์หรือจะสู่บอลระบบนะพี่น้องเนาะผลงานในเกมนี้เป็นอีกนัดที่สามารถตอกย้ำได้ชัดเจนแล้วว่าบอลชายเดี่ยวหรือบอลซูเปอร์สตาร์ที่ต่อให้มีแข้งดังระดับท็อปอยู่ในทีมมากมายแต่ต่างคนต่างเล่นก็บ่สามารถเทียบได้กับระบบการเล่นที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพแบบบ่มีแข่งระดับโลกนักเตะทุกคนเข้าใจถึงแก่นแท้ของมันเพราะวันนี้ไบรตันเองที่มีนักเตะซื่อสัตย์อย่างแดนิล เวลเบก อดัม ลานานาหรืออีกหลายๆคนที่เคยโดนทีมใหญ่เคลียร์ทิ้งมาก่อนกับพิสูจน์ให้เห็นด้วยการมาสอนบอลอย่างทีมแมนยูที่มีแข้ง world class แทบจะครบทุกตำแหน่งได้แบบเหลือกินเหลือใส่ซึ่งความป๋าชัยในค่ำคืนนี้น่าจะทำให้อีริกเทนฮากต้องทบทวนเจ้าของและรีบค้นหาระบบที่เหมาะสมกับทีมมากกว่าที่พึ่งความสามารถเฉพาะตัวนักเตะแบบนี้ให้ได้เร็วที่สุดก่อนทุกอย่างจะสายไปแลกฟอร์ดครับผมเลี่ยงอย่างเดียวใช่เดียวไปใส่โอ้มือนี้ครับผมกระแสโซเชียลครับเล่นแลกฟอร์ดเท่าเละเลยครับผมก็คือว่าละครับเนาะแลกฟอร์ดกับแบกหลายๆอย่างในความคิดเพิ่นเนาะแต่ว่าถ้าบ่าวแท้คิดว่าแลกฟอร์ดเขาก็มีจุดเด่นประมาณนี้แหละครับผมเขามั่นใจในตัวเจ้าของหลายเนาะก็ต้องเข้าใจกันแน่ประเด็นสุดท้ายครับผมฮันนิบาลแจ้งเกิดแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ๆแต่อย่างน้อยมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างเพราะเวลานี้แข้งปีศาจแดงหลายคนกำลังมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมรวมถึงบางคนผลงานในสนามก็ย่ำแย่ต่ำกว่ามาตรฐานนั่นจึงเป็นโอกาสให้ทีมได้ลองใส่นักเตะหน้าใหม่ๆโดยเฉพาะดาวรุ่งฟอร์มดีซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของฮันนิบาลเบสบีกองกลางลูกครึ่งฝรั่งเศสตูนิเซียวัย 20 ปีที่ลงมาสร้างความแตกต่างในทันทีโดยในมิติการสร้างสรรค์เกมแดนกลางแถมยังสร้างชื่อโดยการยิงไกลเป็นประตูที่สุดสวยตอกหน้ารุ่นพี่ในทีมหลายๆคนให้นาชามากขึ้นไปอีกซึ่งก็ต้องมาลุ้นว่าต่อจากนี้เทนฮากเองจะให้โอกาสดาวเตะไร่นี่ลงมาฉายแววอีกหรือบอแต่เชื่อเลยว่าเห็นฟอร์มแบบนี้แฟนๆแมนยูเองก็คงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านัดหน้าขอเป็นโตจริงเลยละกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยคือว่านะครับกีฬาครับผมมีแพ้มีชนะถ้าเฮาฮักทีมฮักเฮาเฮาต้องเชียร์ตอนที่ทีมฮักเฮาย่ำแย่แนวนี้ครับจังไดก็ขอให้สาวกปีศาจแดงทั่วโลกหรือทั่วประเทศไทยบ่ต้องไปเว้าหยังให้ทีมเฮาครับให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะครับเนาะเว้าแต่เรื่องสร้างสรรค์สิเฮ็ดให้ทีมเฮาก้าวผ่านพ้นจุดนี้ไปได้นะครับผม ผีขาสั่นราชันเล็งเป้า ดึงกานาโชเรอัลมาดริดให้ความสนใจอเลฮาโด กานาโชไปอีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตน์ของ manchesterunited ของเฮารายงานจากเลลิโบสื่อสเปนที่ระบุว่ามูนี่กาลาฟัดหัวหน้าแมวมองของลีมาดริดใส่ชื่อกานาโชให้เป็นทางเลือกของทีมในอนาคตและกำลังจับตาผลงานนักเตะอย่างใกล้ชิดกรณีดังกล่าวถูกนำไปขยายความต่อซึ่งเผยว่าตอนนี้ราชันชุดขาวกำลังให้ความสนใจผลงานแนวรุกวัย 19 ปีและจับตามองอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามการเจรจากับปีศาจแดงอาจบ่ง่ายเพราะสโมสรดังอังกฤษบ่มีความปรารถนาปล่อยโตกานาโชออกจากทีมและว่างให้เห็นถึงความสำคัญในอนาคตแถมเพิ่งต่อสัญญาไปจนถึงกลางปี 2028 สำหรับกานาโชเกิดในนครมาดริดแต่ด้วยการที่มีมารดาเป็นคนอาร์เจนไตน์ทำให้นักเตะเลือกเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาในส่วนของราชันชุดขาวกำลังเน้นสร้างทีมโดยการดึงนักเตะอายุน้อยเข้าทีมเพื่อทดแทนกำลังหลักรุ่นเก่าที่โรยล่าที่ผ่านมาเน้นไทยเลือดแดนกลางแต่ตอนนี้เชื่อว่าพร้อมมองหาแนวรุกไล่ใหม่สำหรับฤดูกาลต่อไปกานาโชเป็นหนึ่งในทางเลือกโดยสื่อแดนกระทิงดุเชื่อว่าเรอัลมาดริดพร้อมจับตาผลงานเพื่อดูพัฒนาการและหากทีมงานลงความเห็นจิ้มไปที่นักเตะรายนี้สโมสรพร้อมเดินหน้าล่าโตแบบจริงจังเด้อพี่น้องเด้อมาดริดเอ้ยแมนยูผมบ่ปล่อยให้คุณง่ายๆเด้อสิบอกให้กานาโชนี่คืออนาคตของผมเลยเด้อถ้าสิซื้อบอกครับผมบ่าวแทกบอกเลย300 ล้านปอนด์ว่าอยากหัวขนาดบอกอีกยังหัวอีกเนาะพี่น้องเนาะกับประมาณนี้นะครับเนาะแมนยูเฮาบ่ขายแน่นอนครับ 100% 1000% เลยครับผม กลัวซ้ำรอยโตดิโบเปิดเผยเหตุผลปฏิเสธย้ายไปแมนยูช่องแครสโตดิโบเปิดเผยว่าเขาปฏิเสธโอกาสย้ายออกจากนีดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะกังวลว่าจะตัดสินใจผิดพลาดอีกเทื่อนึงแม้ว่ามีข่าว manchesterunited ยื่นข้อเสนอมาก็ตาม manchesterunited ติดต่อหานีดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้ากองหลังวัย 23 ปีในช่วง deadline ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายการย้ายก็บ่เกิดขึ้นผมจะบ่โกหกและบอกว่าบ่มีความคิดที่จะบอกตัวเองว่าบางที่ผมควรเล่นให้สโมสรระดับท็อปเพื่อเพิ่มโอกาสลงเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสแต่ที่นี้ผมได้รับการการันตีโอกาสลงเล่นด้วยโตดิโบบอกกับเลกิปเมื่อถูกสื่อถามเกี่ยวกับข่าวลือการย้ายไป manchesterunited ผมมีประสบการณ์ที่แตกต่างจากสถานการณ์ข้างก่อนในอาชีพค้าแข้งผมรอบคอบมากขึ้นผมบ่อยากผิดพลาดในการเลือกผม ยังคงใจเย็นมาก การไตร่ตรองมีความสำคัญมากกว่าตอนที่ผมเริ่มต้นเล่นฟุตบอล ผมตั้งตารอการนำเสนอด้วยโปรเจกต์ที่สมบูรณ์แบบ ผมคาดหวังอีหยัง ผมจะย้ายมาทำไม คุณบ่ควรย้ายไปสโมสรโดยบ่รู้อีหยังแบบนั้น ผมรู้ว่าผมมีอีหยังที่นี่ทำไมต้องไปอยู่ที่นี่ ที่บ่เคยหูจักด้วย ดังนั้นทุกอย่างต้องชัดเจน การย้ายทีมครั้งแรก ผมอายุ 18 ปี คิดบ่รอบคอบเท่าใดโตดิโบย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมนีดในปี 2021 และลงเล่นไปแล้ว 106 นัด ตั้งแต่นั้นมาเขาเพิ่งประเดิมสนามให้ทีมชาติฝรั่งเศส ในเกมที่พบกับทีมชาติเยอรมัน สำหรับข่าวเนาะพี่น้องเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมบ่าวแทกก็คัดข่าวเน้นๆมาฝากให้พี่น้องได้รับฟังรับชมกันก็คือเก่าครับผมไผที่รับชมคลิปบ่าวแทกแน่เด้อพี่น้องเด้อรบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแทกได้ไหมเด้อครับผมมื้อนี้บ่าวแทกก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก